สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพื่อนเคยถามไว้ว่าเวลามันเริ่มเกมแล้วมันพุ่งตัวออกไปมันมีเหมือนกับพายุรอบตัวมันทำยังไง ตอนนั้นผมก็ไม่ได้เล่นไว้ผมก็เลยไม่ได้ถามวันนี้ก็โหลดมาอีกหน่อยหนึ่งมาลองดูอีก ก็เลยจะมาอธิบายในหัวข้อนั้นให้นะครับว่าเวลามันเริ่มเกมแล้วมันวิ่งมีพายุเนี่ยคือมันมีช้อยพิเศษเพิ่มขึ้นมาในตอนนั้นนะเมื่อเออสามสี่เดือนที่แล้วมั้งหรือมากกว่านั้นนะครับ มันอยู่ในหัวข้อของเอ่อ หัวข้อที่สองนะครับแล้วก็เลือกไปข้างบนนะครับ ข้างบนนะจะมีหัวข้อนี้อยู่นะครับอ่าที่เป็น ตัวนี้นะครับ ทางซ้ายบนนะ ตำแหน่งนี้คือคล้ายๆกับว่าอัลบั้มรูปภาพ มีทั้งหมดสี่รูปภาพนะครับ โดยที่เราจะต้องมีตัวละครตามรูปภาพนะครับเขาจะมีสี่ชิ้นสี่ตัวนะครับ ซึ่งผมก็สำเร็จไปแล้วเออสามรูปภาพนะครับ คือมีตัวละครครบสามรูปภาพ อันนี้เหลืออันเดียวใช่ไหมครับ พอเป็นรูปภาพเนี่ยรูปภาพมันก็จะเต็มนะถ้ายังไม่เต็มเนี่ยมันจะเห็นชัด เพราะฉะนั้นเวลา รูปภาพยังไม่เต็มจะเห็นชัดนะถ้ารูปภาพมันเต็มแล้วมันจะใส่สีสันให้เพื่อนอาจจะมองเห็นตัวไม่ชัดแต่ถ้าเพื่อนยังไม่มีจะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างเงี้ยผมจะขาดอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะสามารถมีความเร็วในการว่ายน้ำ นะครับ มันจะบอกอยู่เพราะฉะนั้นผมมีความเร็วอยู่แล้ว อันนี้ในการปีนนะ อันนี้ก็ว่ายน้ำเหมือนกันเนาะ อ๋ออันนี้บินบินบิน อันนี้วิ่งนะครับนี่นะครับเพื่อนต้องสะสมอัลบั้มให้ครบ สะสมก็คือหาตัวให้ครบ สายฟรีก็อาจจะลำบากเล็กน้อยถ้าเริ่มมาเล่นแต่ถ้าเล่นมานานแล้วผมคิดว่าไม่ลำบากนะเพราะว่า เอ่อมันก็จะหาได้นะครับโอเคที่เหลือไม่มีอะไรฮะแล้วอีกคนนึง <laughs> เพื่อนเขาทิ้งข้อความไว้ เมื่อไม่นานมานี้ ว่า มันมีระบบเอ่อที่ใช้เพชรฟรีซื้อ อัพสถานะได้ซื้อของอัพสถานะได้โดยใช้เพชรฟรีผมก็ไปหาดูก็ไม่เห็นนะ ไม่รู้มันอยู่ไหน ไอ้ระบบนั้นผมไม่รู้อยู่ไหนใช้เพชรฟรีซื้อมันก็เหมือนเดิม มีแต่เพชรฟรีซื้อหีบอันนี้มีตั้งนานแล้ว แต่ว่าหีบเนี่ยมันไม่เกี่ยวกันมันจะให้เป็นอุปกรณ์นะครับ ถ้าเพิ่มสถานะจะเป็นกระเป๋านะเป็นกระเป๋า ไม่มีนะ เนี่ยเพิ่มสถานะจะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ สถานะก็จะเป็นว่ายวิ่งปีนบินนะครับ แต่อุปกรณ์เนี่ยอย่าไปใช้เพชรฟรีซื้อเลย ไม่คุ้มอะไม่คุ้ม เก็บไว้ เก็บไว้ซื้อพวกตัวละครดีกว่านะครับ หรือว่าเก็บไว้ซื้อตั๋วนะครับ เนี่ยไม่คุ้มนะครับ เอาไว้ซื้อพวกตัวละคร เนี่ยถ้ามาซื้อหีบเนี่ยผมว่าไม่คุ้มไม่คุ้ม อ่า เก็บมาซื้อนี่ดีกว่านะครับ ซื้อตั๋ว หรือก็ซื้อตัวละครเงี้ยเวลามีตัวละครที่เราไม่มีมาเงี้ยมันจะอยู่ในช่องสุดท้ายก็ซื้อดีกว่านะครับ และช่วงนี้ก็โฆษณาบ่อยเหลือเกิน โฆษณาบ่อยเหลือเกิน เวลาเล่นก็ถ้าเรารำคาญก็ ปิด Wi-Fi นะ อันนี้ผมเปิด Wi-Fi ไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปเล่นตัวนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ คลิปนี้หมดละ แค่มาอธิบายเรื่องของการออกตัวทิ้งไว้นะครับ ว่าต้องสะสมภาพให้ครบนะครับ แล้วก็มาหาดูไอ้ที่เขาบอกว่าใช้เพชรฟรีซื้อ ก็ไม่เห็นนะ เขาก็พูดไว้ไม่ชัดเจน อ๋อ อันนี้เป็นรางวัลถ้วยผมเมื่อกี้ผมไม่ได้เปิด เอ่อ ไม่ได้เปิดเน็ตมันก็เลยไม่ ไม่ เอ่อ เขาเรียกอะไร ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ ถ้วยรางวัลแล้วก็อีเวนต์ต่างๆได้ ที่จะได้รางวัลนะมันจะมี ตอนนี้มันจะมีอีเวนต์รายวันด้วยที่ให้เล่นและสะสม แต่ว่าผมไม่ได้เปิดเน็ตต้องเปิดนะ อันนี้ก็เปิดละ ตัวใหม่ยังไม่มี เจทัวร์นาเมนต์ถัดไปก็เอาไว้ก่อน ตัวใหม่ ทัวร์นาเมนต์ถัดไปเนี่ยเราต้องขึ้นไปถึง rank สูงๆกันนะมันถึงจะบอกว่าได้ตัวอะไร ต้องขึ้นไปถึงลำดับ ประมาณวันที่สี่อ่ะต้องไล่ลำดับต้องขึ้นไปด้วยนะ ต้องให้สำเร็จด้วยนะ ต้องผ่านการเลื่อนขั้นเนี่ยตำแหน่งเราต้องสูง แต่ว่าในวันที่หนึ่งที่สองนี่มันจะไม่มีเกณฑ์อยู่ มันจะผ่านทุกคนละมั้ง อ๋อนี่นี่เกณฑ์ มันจะมีขีดเนี่ยเกณฑ์นี่มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เราต้องผ่านเกณฑ์นะครับ เพื่อที่จะข้ามขั้นไป ในช่วงก่อนที่จะมีหีบแกนก่อนที่จะได้หีบทองเนี่ยเราไม่ต้องเล่นมาก เอาเล่นแค่ผ่านเกณฑ์พอ เพราะว่าหีบแดงมันก็หีบทองแดงหีบเงินมันไม่ค่อยมีอะไรอะ เราไม่ต้องไปแข่งขันมาก บางทีเราเจอแข่งขันมากแล้วก็เหนื่อย แข่งขันก็คือสะสมถ้วยแล้วผมเคยแนะนำไปแล้วว่าไปหาล่าถ้วยยังไงสำหรับสายฟรีนะ ลองไปหาดูคลิปของผมในช่องก็ได้นะครับ เป็นแนวทางนะ คลิปไม่ได้ทำไว้ดีนะ แต่ว่าเป็นแนวทางได้
Bluetooth canceled.
ติดบลูทูธด้วย โอเค สุดท้ายนี้เดี๋ยวจะมา เล่นตัวนะครับ เกมนี้เนี่ย อย่างที่บอกนะฮะ ยังยืนยันอยู่ว่าไม่ต้องเครียดนะครับ มันไม่ใช่เกมที่ใช้ฝีมือในการเล่นนะครับ มันเป็นเกมที่เพื่อนใช้อุปกรณ์ถูกกับสนาม แล้วก็มีสถานะ ก็คือวิ่งว่ายบินเนี่ย ถึงกำหนดมันก็ผ่านนะด่าน ด่านมันไม่ต้องใช้ฝีมือนะครับ ไม่จำเป็นเลยคำว่าใช้ฝีมือก็คือยังไงใช้เกมที่ต้องใช้ฝีมือ เช่นเกมงูกินหางเนี่ย เราต้องใช้ฝีมือนะครับ เพราะเราว่า เราต้องบังคับเองนะ บังคับวิ่งหลบซ้ายหลบขวา บังคับวิ่งตัดคนอื่นเขาเงี้ย อันนี้ต้องใช้ฝีมือ เกมที่ต้องเดินบนกระดานบางๆ เราต้องค่อยเดินแล้วก็โดดไปตามช่องเนี้ย เขาเรียกว่าต้องใช้ฝีมือใช้ทักษะ แต่เกมนี้ไม่ต้องเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่อยากจะได้ให้มันไม่ผ่าน มันอยากให้ผ่านแล้วก็เติมเนี่ย อาจจะเครียดนะครับ ไม่ตรงไม่ตรงวัตถุประสงค์ของสายฟรีนะ เพราะฉะนั้นสายฟรีเนี่ยอย่าเครียดฮะ ใจเย็นๆฮะ ค่อยๆเล่นไป ถ้าชอบนะ แล้วสีสันมันสวยแล้วก็โอเค ก็ค่อยๆเล่นไป ตอนนี้ก็อยากจะผ่านอันนี้ แต่ว่ามันใช้แต้มสถานะเยอะ ผมไม่ค่อยผ่านมันก็เลยทิ้งไปก่อน มาดูอีเวนต์ประจำวันครับว่าจะผ่านไหม ไม่น่ารอด กลัวไม่พอ มันจะปีนช้า ใช้ตัวนี้มันก็จะวิ่งมาถึงแค่ครึ่งหนึ่งของสนามกลัวมันไม่ทันอีก ตัดสินใจสองอันนี้อันไหน โอเคเอาเสือแล้วกัน เกือบไม่พอ คือไม่มั่นใจว่าจะใช้ตัวไหนดี มันจะมีเลเวลด้วยนะ ไอเสือชีต้าของเขาเนี่ยแค่เลเวลสิบเอ่อเลเวลเก้า ชีต้าของผมมันเลเวลสิบเอ็ดเลยชนะนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยมันเป็น มังกรบินเลเวลสิบเอ็ด จัดได้ทองนะ สูง ไม่ได้แล้ว เออ ไม่เคยได้ทองอันนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ได้เว้ย เพิ่งบอกว่าไม่เคยได้ จำไม่ได้ มาให้โชว์ซะงั้น จำได้เออ มัน มัน มันเคยได้นะ คือไม่เล่นนานลืม บอลลูนค่อนข้างเร็ว แต่ว่าใช้ได้น้อยมาก ว่าใช้ได้ครั้งเดียว ถ้าใคร มีบอลลูนเนี่ยก็ ถ้าไม่มีเนี่ย เออ เลือกได้ แต่ถ้ามีแล้วไม่จำเป็นต้องเลือกมาก เพราะว่า บอลลูนมันเร็ว พุ่งครั้งเดียวเลย พุ่งยาวเลย ในการ ปีนเนี่ย มันจะพุ่งบอลลูนขึ้นมา แต่ว่ามันใช้ได้ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นด่านที่เป็นพุ่งยาวเนี่ย โอเค แต่ว่าใช้ได้ประโยชน์มากกว่าน่าจะเป็น เอ่อ เจ้าตัวนกนะ โอ้ ผมเลเวลสิบเอ็ด ถ้าใช้นี้ไปก็อาจจะ ได้ที่หนึ่ง ตอนนี้ไม่ใช้เงินอัพเยอะ โอเค ลงได้วันละครั้งนะครับ ถ้าชนะนะครับ ถ้าแพ้เนี่ย ก็จะลงได้ต่อเนื่อง แต่ว่าต้องใช้เพชร แปดสิบ เพชร ซึ่งผมคิดว่าก็ไม่คุ้มนะฮะ ถ้าแพ้ก็ช่างมันเถอะนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่แข่งเข้าไป คนที่จะชนะก็จะเป็นพวกของที่เขามีของนะ ในระดับหนึ่งนะ แล้วก็มีด่านที่เหมาะสมอย่างเมื่อกี้ ตอนนี้อยู่ที่ด่านเท่าไหร่วะ ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็มาใช้ตัวนะครับ เพราะตัวเนี่ย ถ้ามันเต็มก็ใช้ เพราะว่ามันจะเติบโตค่อนข้างดี เพราะว่ามันมีกระเป๋าด้วย มีอุปกรณ์ด้วย มีเงินด้วย มีทองด้วย มีเพชรด้วย ก็ถ้าเห็นว่าแต้มสถานะมันดี ห้าแต้มดูโฆษณาให้เขาหน่อยก็ได้แล้วแต่นะ นี่ผมไม่เอานะ ในช่วงเริ่มแรกที่เล่นเนี่ยผมดูบ่อยมาก รีบเรียกไปหรือเปล่าผิดด้วย แล้วก็เวลามันพุ่งตัวเนี่ย ถ้าเรามีวิ่งเมื่อกี้แล้วก็มีน้ำใกล้ๆหรือว่ามีปิงใกล้ๆแล้วเรามีสถานะเนี่ยมันก็จะใช้สถานะต่อเนื่องนะครับ แต่ว่ามันจะผ่านมาช่วงหนึ่งเท่านั้นเอง ในช่วงเริ่มต้นสตาร์ทนะครับ เมื่อกี้มันก็มีสถานะให้นะ แต่มันใช้สองร้อยเพชรผมคิดว่าไม่คุ้มนะครับ อย่างเงี้ยสถานะเราก็ให้เสียเพชรสองร้อยผมว่าไม่คุ้มนะฮะ โอเคหมดแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ อ่า ไปสะสมรูปภาพไปครบนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยว